คนค้นคน
แบบ
ในขณะที่ครูอุทัยพรหมวงศ์นะครับฉุดเด็กๆออกจากหลุมพรางของชีวิตแล้วก็ให้โอกาสให้อนาคตที่สดใสด้วยเวทีหมอลำนะครับเป็นศิลปะพื้นบ้านของชาวอีสาน ครูสืบศักดิ์สวัสดิ์นะครับเลือกใช้วิธีการที่ต่างกันเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับนั่นก็คือหุ่นยนต์ที่นำมาเป็นเครื่องมือนะครับซ่อมเสริมชีวิตแล้วก็ปรับจูนชีวิตให้กับเด็กๆที่ได้โอกาสในโรงเรียนบ้านอินแปลงได้มีโอกาสแล้วก็มีอนาคตที่ดีขึ้นครับ
ทีแรกเลยยังไม่รู้ว่า
อืม
ครูเนี่ยเป็นยังไง แต่พอได้มาเป็น เราถึงว่าเออเราเราเหมาะกับอาชีพนี้
อืม
ก็เลยไม่ไม่คิดที่จะไปสอบผู้บริหารหรือสอบอะไรต้องการที่จะเป็นครูที่สอนเด็กๆโดยเฉพาะในโรงเรียนที่ด้อยโอกาสขาดโอกาสอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม
ผมใช้หุ่นยนต์มาเป็นเครื่องมือนี้ตั้งแต่ปีสี่แปด
อา
ชอบส่วนตัวด้วยครับอยากเหมือนอยากค้นคว้าอยากเรียนรู้ตัวนี้ด้วย
อืม อืม
ก็เลย เดินสาย
อืม
ไปดูตรงที่เขาแข่งขันตรงไหนที่มีอบรม
อืม
ไปดูเพื่อจะเราจะหยิบตรงไหนมาจัดการเรียนการสอนนักเรียนได้เรียนเหมือนเล่นเพราะว่าถ้า เคร่งเครียดเหมือนวิชาการวิชาอื่นๆผมว่าเด็กไม่ไม่น่าจะสนใจ
ครับอืม
ถ้าเล่นไปด้วยแต่ในนั้นมันจะสอดแทรกทั้งเนื้อหาวิทยาศาสตร์
อืม
งานช่าง
อืม
คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษด้วย
อืมอืม
บางตัวอยู่ในนั้นครับก็จะแทรกไป
อืม ห้องข้างบันไดใต้อาคารไม้ห้องนี้นะครับถูกดัดแปลงให้เป็นห้องชุมนุมหุ่นยนต์โดยมีครูสืบศักดิ์ที่นอกจากจะทำหน้าที่เป็นคุณครูแล้วยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุมนุมด้วยนะครับห้องนี้เองเด็กๆจะได้เล่นแล้วก็เรียนรู้ผ่านหุ่นยนต์ส่วนครูสืบศักดิ์ก็ใช้ห้องนี้แหละครับเป็นห้องที่เสริมซ่อมแล้วก็ปรับระบบชีวิตแล้วก็ตั้งระบบความคิดให้กับเด็กๆครับ
ระวังมือ ตัวใดใส่ก่อนใส่หลังเมื่อกี้เนี่ยไอ้เขาสาธิตเบิ่งใส่มาแล้วจังเอามาเบิ่งลองเบิ่งว่าสิใส่ถือบ่
ครับอย่างห้องนี้ใช้ทำอะไรบ้างครับ
ห้องนี้ปกติก็จะเป็นห้องเรียน
อืม
เรียนวิชาที่ผมสอน
อืม
แล้วก็จะเป็นห้องชุมนุมด้วยก็คือเด็กก็จะมา
อืม
เรียนรู้ในห้องนี้เป็นเป็นห้องชุมนุมด้วย
ครับ ช่วงไหนเรียนฮะช่วงมีชั่วโมงเรียน
ชั่วโมงเรียนก็เรียนก็จัดการเรียนการสอนในห้องนี้เด็กก็จะนั่งเรียนศิลปะ
อ่า ครับ อ๋อ
เรียนการงานเรียนที่นี่เลย
อืมอืม
นะครับแล้วก็พอถึงชุมนุมเด็กชุมนุมก็จะมา
นี่เข้ามาไม่เหมือนโรงเรียนเลยนะครับ <laughs> จะเป็นโรงงานก็ไม่ใช่จะเป็นสนามเด็กเล่นก็ไม่ใช่นะครับมีทั้งฝั่งนู้นก็เด็กๆก็เล่นหุ่นยนต์อยู่ฝั่งนี้ก็กำลังประกอบหุ่นยนต์อยู่เออนี่แบ่งยังไงครับ
เพิ่งสมัครเข้ามา สมัครเข้ามาปีนี้ครับก็คือยังไม่เคยแตะหุ่นยนต์เลย
นี่ปออะไรฮะ
อันนี้ป สี่
ปสี่
ครับ
ครับ
ป ห้า
อืมปสี่ปห้าครับ
ครับส่วนพี่ป หกเนี่ยเริ่มเก่งแล้วก็ให้มาสอนน้องคือผมความคิดผมก็คือยิ่งสอนเขายิ่งจะเก่งขึ้นเหมือนเขาเอาความรู้เขามามาแชร์ให้น้อง
อืม อืมอืม ก็คือเข้าใจไปเลยไม่ต้องท่องจำอ๋อครับครับอย่างอย่างกลุ่มนี้เป็นเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาชุมนุมนะครับนี่ปออะไรกันบ้างปออะไรครับ
ใช่เข้าใจไปเลยไม่ต้องจำเขาเข้าใจไป ครับ ใช่ครับ นะฮะป สี่
ปสี่ก็เริ่มมาเล่นแล้วนะครับเริ่มจับไขควงไขควงปสี่นี่ผมยังทำอะไรไม่เป็นเลย
ใช่ใช่ผมก็เหมือนกันตอนป
<laughs> เอาละครับ
สี่นี่ยังไม่ไม่รู้อะไรเลยครับ
อืมอืม ตรงนู้นเห็นหุ่นยนต์เต็มเลย
อ๋อนั่นก็คือเป็นผลงานเก่าๆที่รุ่นพี่เขาทำไว้ก็จะไปเป็นเศษวัสดุที่เราไปหาตามร้านของเก่า
อ่า ครับ โอ้นี่ไม้ไผ่หมดเลยนะครับถ้าเห็นอยู่นี่
เนี่ยเนี่ยนี่ก็ไม้ไผ่ไม้ไอศครีมก็มีครับ
อันนี้ถือว่าทำลาย จินตนาการหุ่นยนต์ของผมไปหมดเลยนะครับ
<laughs> ไม้ไอศครีมก็ทำได้ครับ
เออ แล้วพวกนี้ส่งเข้าประกวดไหมครับ
ตัวนี้ผ่านการประกวดเกือบหมดครับ
ที่เป็นไม้ไผ่เนี่ยครับ
ครับและไม้ไผ่บางตัวไปเมืองนอกด้วย
อันไหนตัวแรกครับเอาตัวแรกก่อน
เอ่อตัวแรก ตัวแรกนี่ตัวนี้เลย ตัวนี้ไปแข่งเมืองนอก
อันนี้ตัวแรกของชมรม
ครับที่ไปเมืองนอก
ครับ
ผ่านต่างประเทศมาแล้วครับเห็นไหมครับมีติดธงชาติด้วย
ไปไหนมาครับ
ได้แชมป์ครับไปฮ่องกงครับ
ตัวนี้ได้แชมป์
ตัวนี้ได้แชมป์
โอ้ โอ้หุ่นยนต์บ้านนา
ใช่ครับ
โกอินเตอร์ <laughs> หุ่นยนต์จากไม้ไผ่นี่จะสอนอะไรเด็กๆได้บ้าง
ใช่ครับ เนี่ยก็คือเรื่องความประหยัดละ
อ่า
เราสามารถใช้วัสดุที่ใกล้ตัววัสดุที่เราหาได้ง่าย
ครับ
โดยเราสามารถออกแบบได้ได้ไม่มีขีดจำกัดในการออกแบบหุ่นยนต์เราก็ใช้วัสดุใกล้ตัวพื้นบ้านเป็นเศษวัสดุที่เราไปหาตามร้านของเก่า
อืม อืม ครับ
มาทำมันเป็นเหมือนพ้นขีดข้อจำกัดในการทำหุ่นยนต์
อืมอืม
ข้ามก้าวข้ามไปเลยว่าไม่มีข้อจำกัดว่า อยู่โรงเรียนชนบทนะอยู่โรงเรียนในเมืองและสามารถทำหุ่นยนต์ได้เหมือนกัน
โอ้เรื่องพวกนี้ถ้าเขาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตนี่ทุกอย่างที่มันเป็นเป็นกรอบเป็นเป็นข้อจำกัดของเขานี่ก็
ได้เลยครับได้ พัง
สามารถเออ
ทำละทลายกรอบตรงนั้นได้เลยสามารถทำได้เหมือนกันใกล้มือไหลค่อยๆออกมาเออเอามือถอยออกมาอีก
อืม
มันใกล้
จุดประสงค์ที่ครูตั้งชุมนุมนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรฮะ
ผมอยากให้เด็ก ได้เรียนรู้สิ่งที่เขาชอบ
อืม
และอีกอย่างให้เขาค้นพบตัวเองได้ไวที่สุดถ้าเขาค้นพบตัวเองได้ไวเขาก็สามารถตั้ง มุ่งมั่นที่จะไปเรียนอะไรได้มุ่งมั่นที่จะเป็นอะไรได้มุ่งมั่นที่จะประกอบอาชีพอะไรได้ถ้าเราให้เขาค้นพบตั้งแต่ประถม
อืม อืม อืม
ค้นพบตัวเขาเองได้ส่วนมากโรงเรียนต่างๆเดี๋ยวนี้ยังไปค้นพบตอนม.ปลายหรือม.ต้น
อืม อืม ครับ
ซึ่งบางทีมันกลับลำกลับมาไม่ทันแต่ถ้ารู้ตั้งแต่ประถมเมื่อไหร่ม.ต้นปุ๊บเดินสายจะไปรู้แล้วว่าเราจะเรียนอะไรเราจะทำงานอะไร
อืม ครับ อืม
ไปเก็บปิดสวิตช์ไว้ก่อนพักนั่น มันร้อนหรือยังมันร้อนหรือยัง ถ้าไม่ได้รีไทายของกลับไปตั้งที่เดิมยกออกเลย
อีกไม่กี่วันนะครับลูกศิษย์ของครูสืบศักดิ์ก็จะไปโชว์ฝีไม้ฝีมือการบังคับหุ่นยนต์ในเวทีระดับประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังซ้อมกันอยู่นะครับห้องชุมนุมหุ่นยนต์จากตอนแรกก็เป็นห้องที่เด็กๆมา มาเล่นหุ่นยนต์นะครับตอนนี้ถูกดัดแปลงให้เป็นสนามซ้อม เด็กก็ซ้อมกันครูสืบเองก็ทำหน้าที่เป็นโค้ชกำลังติวเข้มให้อยู่ครับ
ตรง หีบ หีบ ดี
ดังๆคนบอกดังๆเรด้า
ดีถอย
ไม่ได้ยิน
ถอยถอย
ดันเข้าไปดี
นี่ซ้อมทุกวันเลยครับวันนี้
นี่ซ้อมทุกวันครับต้องได้สถิติครับ
อืมยังไงบ้าง
เพราะงั้นเวลาเราไปแข่งเนี่ยเราจะไม่รู้เราต้องจับเวลาให้ได้ทำภารกิจตามที่กติกากำหนด
อืม โหนี่สนามสนามเหมือนสนามจริงเลย
เนี่ยสนามจริงแบบนี้แต่เรายังไม่รู้ว่าวัสดุเป็นยังไงแต่อันนี้คือเราออกตามกติกาเขาให้มาระยะ
ครับ อืม
เหมือนกติกาทุกอย่าง
อืม รอบนี้สองคนนี้ไปแข่ง
สองคนนี้ไปแข่ง
ใครบ้างครับ
เรด้ากับโชคครับ
ใครบ้าง อืม เคยไปแข่งมาก่อนไหมฮะ
สองคนนี้รายการนี้เป็นครั้งแรกเลยในชีวิตครับ
อ่าอ๋อดูอะไรบ้างครับอย่างนี้
ตอนนี้ก็คือดูความสมบูรณ์ของหุ่น
ครับ
แล้วก็ดูการซ้อมการประสานงานสองคน
อืมอืม
ของ คนที่บอกลายกับคนที่เป็นคนบังคับโชคนี้เป็นคนบังคับเรดาร์จะบอกลายซ้ายขวาการหนีบตอนนี้อันนี้ผมบอกเด็กเสมอว่าเราไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งที่ตัวเองถ้าเราทำได้ดีทำได้เร็วทำได้ครบตามกติกากำหนด
ครับ อืม อ๋อ อ่า ครับ
เดี๋ยวมันผลแพ้ชนะมันก็จะออกมาเองซึ่งเราไม่ได้ไปต่อสู้ไปแย่งอะไรกับใคร
อืมอืม
อันนี้โชคออกแบบเลยครับคือตอนแรกอ่ะเขาออกแบบเองหมดเลยแล้วเขาก็มาเล่นให้ดู
อืม ครับ
ว่ามันขึ้นได้ไหมเราก็จะ แนะเอ๊ะทำไมมันตีลังกา
อืม
ทำไมมันขึ้นไม่ได้ทำไมมันด้านหลังเราก็บอกว่าเราต้องทำ ซี จี มีน้ำหนักถ่วงซ้ายขวา ให้ได้อย่างเช่นตัวเนี้ยพอพอทำมือจับมีลูกกอล์ฟปุ๊บมันจะถ่วงน้ำหนักด้านหน้าได้เลย
โอ้
ด้านหลังก็จะมีบอร์ดแล้วก็มีฝั่งนี้เพราะนั้นเวลาเล่นเด็กก็ต้องรู้ว่า เราจะโยกมือไปด้านหน้าตอนไหนจะยกมือขึ้นเพื่อให้
อืม ครับ
ซี จี ของหุ่นยนต์ได้ไม่ตีลังกาไม่หงายมาด้านหลัง
โอ้โหใครอย่างเรื่องวงจงวงจรอะไรพวกนี้
วงจงวงจรเนี่ยเราศึกษาไปพร้อมกันกับเด็กเลยครับอย่างอันนี้เป็นอัตโนกึ่งอัตโนมัติก็คือต้องเขียนโปรแกรม
อืม ครับ
แต่มันก็จะมีคู่มือ
เขาเขียนเองเหรอ
ให้มาเขาต้องรู้จักแก้ค่าในในในโปรแกรมนั้น
คุณมีคนเคยพูดไหมครับว่าหุ่นยนต์ ถ้าพูดหุ่นยนต์บางคนก็บอกเป็นเป็นของเล่นชิ้นหนึ่ง แต่มันจะมาให้โอกาสเด็กได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็เป็นของเล่นชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็เราไม่ทราบแต่เด็กๆเขาจะรู้ตัวว่าเขามาเล่นแล้วเขาได้อะไรผมก็รู้ว่าเด็กๆมาเล่นแล้ว
อ่า อืม อืม
มันได้อะไรมากกว่าที่เขาเป็นแค่ของเล่น
ครับ แล้วอย่างครั้งนี้เขาเขาจะได้โอกาสอะไรบ้างครับ
โอกาสคือได้เรียนรู้แล้วอันดับแรกได้เรียนรู้แน่นอนอันดับที่สองคือโอกาสที่จะได้ได้ไปแข่งขันได้เปิดโลกทัศน์ของตัวเองว่าเนี่ยการแข่งขันระดับประเทศเป็นแบบนี้นะมีคนดูเยอะขนาดไหนมีผู้เข้าแข่งขันเยอะไหมในประเทศไทยแล้วเกมที่เราซ้อมไปที่ว่าซ้อมดีแล้ว
อืม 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 อืม
เราไปเจอสถานการณ์จริงเด็กจะแก้ปัญหายังไงได้ไหม
ครับ แล้วโอกาสในอนาคตล่ะครับ
โอกาสก็คือโอกาสในการศึกษาต่อของเขานะครับเด็กเขาจะ
อืมอืม
มีโอกาสสถาบันต่างๆอาจจะมาดูเด็กวันที่เขาแข่งก็ได้
อืมอืม
แล้วก็อาจจะมาทาบทามมาเรียนที่สถาบันแห่งนี้ไหม
อืม
มาเรียนที่มหาลัยนี้ไหม
ครับ
นั่นคือโอกาสของเขาละเหมือนเขาเปิดตัวว่าเขามีดีเหมือนเขามีของ
อืม ครับ อืม
เราเป็นครูเราต้องมีความเชื่อว่าเด็กทุกคนสามารถพัฒนาได้ เขามีศักยภาพในตัวครูมีวิธีการไหนบ้างที่จะดึงศักยภาพเขาออกมาให้ได้และสังคมเนี่ยต้องเอื้อต่อการพัฒนาของเด็กด้วยผู้ปกครองชุมชนต้องเชื่อด้วยนะว่าลูกตัวเองทำได้ ถ้าไม่เชื่อไม่มีทาง ต้องเชื่อว่าเขาทำได้
คำคมคนเล็กใจใหญ่ โดยซิมแพนกวิน